ก็สวัสดีพี่ๆนาๆนะครับวันนี้นะครับคือศรีสะเกษนะครับ มารีวิวชุดต่อนกอีลุ้มนะครับ นะครับ คลื่นอีลุ้มนะครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับ ยาว 6.8 นิ้วนะครับทำยาวให้กว่าปีที่แล้ว สายเมนเป็นมูลี่นะครับสแตนเลสนะครับ พันหลักด้วยเชือกสีเขียวอ่อนนะเป็นสีเขียว ใบชานะครับ เป็นสีเขียวใบชานะครับ ก็ในหนึ่งชุดก็จะมีลำโพงนะครับ แล้วก็เมมเสียงนะครับ แล้วก็นกอีลุ้มยาง นะครับ ก็ถ้าพี่ๆนาท่านไหนสนใจก็สอบถามดูเข้ามาได้นะครับ ชุดต่อนกอีลุ้มนะครับ ชุดหนึ่งราคาเท่าไหร่นะครับ 1,550 บาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม 30 บาทนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ งานละเอียดครับรับประกันครับ ปีนี้จัดเต็มนะครับ งานสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับสแตนเลสแท้แข็งนะครับ นะครับ ก็ ฝากพี่ๆนาๆนะครับ ถ้าสนใจสอบถามทาง ID Line ได้นะครับ หรือว่า เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทร ID Line ไปให้นะครับ ถ้าสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อีลุ้มทรงนี้เข้าดีนะครับ อีลุ้มยางนะครับ ลำโพงเสียงดีครับเสียงแน่นครับตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวชุดต่อนกอีลุ้มให้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมารีวิวชุดต่อนกกวักให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ